มึงอยู่ให้ถึง60นะปากดีแบบนี้อ่ะ ทำตัวก่างชิบหายกูบอกแล้วกูไม่ได้ตั้งใจกูไม่ได้ตั้งใจยังเสลอบอกอีก แล้วจะมายืนซ้อนหลังทำไมล่ะหนูถามพี่หน่อยสิพี่มีปัญญาพี่มีปัญหาอะไรกับหนูมากปะ
พี่เรนพี่
เออเจนพี่เขา
เสลอชิบหายยังมาบอกว่ากูตั้งใจกูไม่ได้ตั้งใจไหมแล้วจะมายืนซ้อนหลังทำไมกูตีตั้งนานแล้วมึงเนี่ยเลื้อนชิบหายเลยสัตว์
พี่เรนพี่ผมขอให้พี่ ผมอยากเห็นคนไทยทะเลาะกันพี่
แล้วพี่เป็นไรหนูบอกว่าหนูไม่ได้ตั้งใจไหม
อย่า
ช่างเติมเลยช่าง
แล้วเปอร์ก็ยังด่าผมอยู่ ผู้หญิงก็ตาม
ช่างรั่วช่างรั่ว
อะไรหนูบอกว่าหน้าตาดีไม่พออะไรหนูบอกว่าปากดีไม่พอยังหน้าตาดีพี่เป็นไรนี่
ไหวไหมเนี่ย
โย่แล้วนี่คือเด็กวัดแข็งแรงเหมือนกับมึงเอา
เด็กงัดย่อ
พูดอะไรวะกินน้
โย่
พูดมาพูดมาให้จบ
กินน้ำจีมกินน้ำโจม
มึงตั้งใจฟัง
ชิมพอแม่งอ่ะ
แม่ง
ไม่ได้กลัวนะ นี่มายืนข้างหลังพี่คูเปอร์เองหนูกำลังทดสอบ damage กระบองอยู่ แล้วมาว่าหนูตีพี่ได้ไงอ่ะพี่มายืนเองหนูยืนอยู่ตั้งนานแล้ว
แล้วพี่แกก็หยิบกระบองมาฟาดแล้วก็
เอาเลยพี่
เฮ้ยพี่เงียบก่อนดี
เฮ้ยขอโทษครับพี่สาว
เปิดเลยเปิดเลย
กินน้ำก๊อกก่อนเงียบ
แถมหนูไม่ได้พิมพ์ด้วยหนูเปิดไมค์พูดด้วย
มึงตะโกนหาพ่อมึงอ่ะ
อ้าวไอ้เหี้ยพ่อมึงต่อยกับพ่อกูไปแล้ว
เอากูควายเลยกวัด
หรืองัดเที่ยอะไรมึงเนี่ย
ของกันนะฮะ
แล้วนี่เรื่องกระบองเนี่ยหนูผิดเหรอพี่มายืนข้างหลังเขาเองนะ
กันออกไปข้างนอกเถอะคนอื่นเขาจะขายของกันพี่
เฮ้ยรถเชี่ยปิวขึ้นมา
รถ10 ล้อไอ้เหี้ย
ใช่กระบองทิ่มตูดอ่ะ
รถน้ำก๊อก
ฮ่าเหี้ยโอ่งไอ้สัตว์
เนี่ยผมแค่บอกว่าใจร้อนนอนคุกนะ มาด่าพ่อผมเฉยแล้วก็ขับรถ
อ้าวพี่ไม่ได้บอกหนูนี่
อ้าวไอ้กูคุยด่าไงแล้วคุณก็มาใส่ไฟ
ไอ้
ด่าผมเพิ่ม
หนูเข้ามาบอกว่าอะไรปากดีไม่พอหน้าตาดีอีก แค่นี้นี่
ด่าพ่อให้โดนแบนไหมครับ
โดนค่ะโดน
เรียบร้อยครับบ๊ายบาย
แต่ผมมาคลิป
เยอะไปพรุ่งนี้ไอ้เหี้ยกูจะโดนแบนวันนี้แหละ
รำคาญก็ปิดหูค่ะไม่จำเป็นต้องฟัง
เหี้ยอะไรมันเป็นตลาดอีควาย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นไม่เอาไม่เอาคนไทยด้วยกันน่ะอย่าทะเลาะกันเลยเอาดิใส่เลย
รอบแล้วนะคะ
ไม่มีอะไรกันครับเนี่ยคือไอ้
น้ำแร่แม่อร่อยเท่าน้ำก๊อก
มีคนมาด่าพ่อช่างครับ แล้ว
ไม่ครับไม่ครับเราต้องแบบว่าเปิดเลยเปิดเลย
คนนี้
น้ำก๊อกอร่อย
แล้วมีผู้
โลลักอยู่ โลลักเขาอยู่100M ครับผมมา
ไอคนที่ชื่อครูปุยอะมันไม่อยู่
เพื่อนกูมีเหี้ยอะไร
ข้าว
เพื่อนกู
เพื่อนนายปากดีรู้เปล่า
แล้วเป็นคุยอะไร
ใจเย็น
โอ้ยเย็นพี่เย็นพี่
พี่ พี่ผมขอพี่ ใจเย็น
ใจเย็นพี่คุยดีก็ได้พี่
คนไทยจะต่อยกันพี่ใจเย็น
ผมว่าผมมาดี
ถ้ารับแค่นี้ก็ ถ้ารับแค่นี้ไม่ได้ก็ไปตายนะคะ เข้าใจไหม
พูดใจเย็นพี่
มีคน
ไม่แล้ว
ระแคะระคาย
แล้วอีกคนคืออะไรอะครับ ที่ว่าอะไรแบบว่า
ยอมรับได้ปะ
ขายตัดราคาคืออะไรอะ
ใครก็โทรไอ้เหี้ยงหน่าไว้สัตว์รับนาทีดิ
ไม่มันคือสิทธิ์ของเขาหรือเปล่าเขาตั้งราคามาอย่างเงี้ยเขาพอใจแค่นี้ไงท่านนาย
แม่ง ได้
ขายของกันนะพี่แล้วมาตัดราคาต่อหน้านี้ใครมันจะขายได้ปะพี่
โอ้แล้วพูดว่าอีกะหรี่เลยเหรอคะ
ใจเย็นพี่ใจเย็น
พี่ร้อนตัวขนาดนั้นเลยเหรอหรือว่าพี่เป็นจริงอ่ะ
อุ้ย
ไม่คือ
พี่ขายเวลาพี่ก็ไปที่อื่นครับพี่
ใจเย็นพี่ด่ากัน
คือถ้าเขาพอใจในราคานั้นเขาตั้งมาอย่างนี้แล้วไปด่าเขาทำไมอ่ะ
ถูกครับจะด่าเพื่อ
ถ้านายขายออกราคานั้นนายก็ขายไปแล้วเขาตัดราคายังไงเหรอ
นี่ครับ
แล้วเป็นอะไรหรือเปล่าครับทำไมถึงด่าเขากะเลียคืออะไร
ผมไม่ได้ด่า
อันนี้คือร้อนตัวใช่ไหมจ๊ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ไม่ใช่พี่
ไม่แล้วมึงเป็นเฮียอะไรมึงไปด่าเขาทำไม
แล้วกูด่าเขากะหรี่เหรอจ๊ะ
ก็คนไหน
ผมให้เกียรติแล้วนะ
ไอ้เหี้ยนี่
คนแล้วไป
ใครด่าใครไม่ได้งงกันแล้วไอ้เหี้ย
งงจัดเลย
ไม้เหี้ยมั่วเลย
มึงเป็นเฮียมึงด่าลูกกูมึงเป็นเฮียอะไร
เฮ้ยใจเย็นไหมเหี้ยใจเย็นไหม
อยากกินน้ำก๊อก
เหี้ยแล้วก็คุยกันนะวะ
เขาขายราคาเขาพอใจราคานั้นมึงเป็นเฮียอะไร
มันไม่มีใครเอาว่างั้น
ไอ้เหี้ย
เสือก
มึงเรียกหัวแก๊งมึงมาคุยกูได้นะไอ้เฮีย
ไอ้เหี้ยไม่ต้องไอ้เหี้ยด้วย
คุยคนละเรื่องกันปะ
ก็พูดแรงไปกะหรี่เลยเหรอ
สรุปกูด่าเขากะหรี่เหรอ
ผมไม่ได้ด่า
ใช่
เขา
หนูทักไปบอกพี่คูเปอร์ไม่ใช่พี่ไม่ใช่พี่ไม่ใช่พี่
ไม่ใช่เองไงหนุ่ม
มึงอย่าแหลมดิน้อง
ไป F11 อ่ะกดเป็นป้ายไอ้เฮีย
ซื้อขายกันอยู่มาบอกราคา
อ๋อ
น้ำก๊อกผมไม่ได้ขายครับหนุ่มนับ
กดเป็นป้าย F11 อ่ะฮะ
มารยาทอะพี่อะ
มึงมีมารยาทไปไอ้เฮีย
อีควายมึงหัดมีมารยาทก่อน
มีมารยาทค่ะอีควายคนอื่นเขาบอกราคาแล้วมาบอกราคาตัดหน้า
แหมเสียงอีอ้วนจัดอีอ้วนแล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรมากไปอีควายใส่เหือกระถุนหมาชิบหายแล้วมึงอะอย่ามาเลือนได้ปะด่ากูกะหรี่แล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรมากไปมึงอย่ามาเลือนได้ปะสะดานหมาชิบหายแล้วมึงอย่ามา
ใจเย็น
ทำตัวแบบนี้ได้ปะปัญญา
ใจเย็น
ช่วยเหรอจ๊ะ
ใจเย็นครับพี่อย่าเพิ่งทะเลาะกันกับ
เราแล้ว
นี่ที่ขายของครับไม่ได้ที่ด่ากันนะโหล บุญไงวะเนี่ย
เรากันแล้วเรากันแล้ว
ยืนเฉยๆก็รำคาญเหมือนกันนะ
เดี๋ยวผมพาไปเล่นม้าหมุนนะครับ
ขายของที่ไม่เกี่ยวก็รำคาญผมเหมือนกันนะครับ